ฉันมาแล้วค่ะคุณไว้ พวกเราจะไปกันหรือยังคะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องตรวจกระเป๋าของเธอก่อน ในนี้ไม่มีอะไรหรอกนะคะ มีแค่ของกินนิดเดียวเอง นิดเดียวงั้นเหรอ ในกระเป๋าของเธอมีขนมเต็มเลยเนี่ย ใช่แล้วล่ะ นักเรียนทุกคนไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เรื่องการเอาขนมไปกินบนรถโรงเรียนแบบเนี้ย นี่เธอไม่ละอายบ้างหรือไงที่แหกกฎแบบนี้น่ะ คราวหลังฉันจะไม่ให้เธอขึ้นรถบัสนี้แล้วนะ คราวหลังฉันเดินไปเองดีกว่า โอ้ <laughs> ไม่มีขนมชิ้นไหนจะผ่านฉันไปได้หรอก โดนนี่ไปเลย <laughs> คุณไว้คะ เราจะไปกันได้หรือยังคะ นี่คุณไว้คะ มีคนเรียกฉันด้วยเหรอ โอ้ <laughs> พวกเธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ <laughs> คุณทำชุดของผมพังหมดแล้วอ่ะ ขึ้นไปเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่นะ คราวหลังก็อย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย <laughs> ดูเหมือนว่ายังไงพวกเราก็สู้กับคุณไว้ไม่ได้หรอก เร็วเข้าสิคริส แต่ผมไม่อยากไปโรงเรียนนี่นะ ผมเรียนมาทุกวิชาแล้วนะครับ ผมอยากจะเตือนคุณหน่อยนะครับว่าห้ามเอาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหรือแม้แต่ของหวานขึ้นไปบนรถคันนี้ แน่นอนจ้ะ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ฉันว่าฉันมีขนมอยู่ในกระเป๋าของฉันชิ้นหนึ่งนะ งั้นเดี๋ยวฉันหาก่อนก็แล้วกัน เยี่ยมเลย นี่ไงขนมของฉัน บอกแล้วว่าต้องหาเจอแน่นอน นี่ไง นายเอาขนมไปได้เลยนะ นี่มันน่าอายจังเลยอ่ะ <laughs> แหมอีกสิบนาทีพวกเราก็ถึงบ้านกันแล้วละจ้ะ โชคดีจังที่คุณย่าช่วยหลอกล่อคุณไว้เอาไว้อะผมก็เลยแอบเอาขนมขึ้นมากินบนรถได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเด็กน้อย หนูต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพก่อนนะ แล้วค่อยกินขนมเป็นของหวาน แต่คุณย่าครับ โอ้ นายก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันเหรอฮะ ใช่ครับ ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเลย อะไรอยู่ในกระเป๋าของนายอ่ะ มีขนมมาบ้างหรือเปล่า ไม่นะครับ ไม่มีเลย ด็อกจิเหรอ ฉันอยากลองเล่นมานานแล้วอ่ะ เรามาเล่นกันไหม จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นหรอกครับ ใครจะเป็นคนโยนก่อนดี ฮ่าฮ่านายเลือกมาได้เลย มาเล่นกันดีกว่า แบบนี้ฉันต้องชนะแน่นอนเลย อะไรกันเนี่ย ขนมสุดโปรดของฉัน งั้นนายก็แกล้งทำตัวเป็นแฟนคลับ เพื่อจะเอาขนมเข้าไปกินข้างในสินะ โทษทีนะครับ แต่ผมชอบกินขนมมากเลยอะนายทำให้ฉันผิดหวังสุดๆเลยนะ โอเค ดูเหมือนว่าแผนด็อกจิจะไม่ work แต่ผมก็มีแผนสองเสมอ ว้าว เร ขอกินด้วยได้ไหม <laughs> ดูสิเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของนายอะโอ้ไม่นะ แบบนี้คุณไว้ต้องรู้แน่เลย สวัสดีครับ แหม งั้นผมไปก่อนดีกว่า ช้าก่อนนะ เร นี่มันน้ำอัดลมเหรอ นายเอาอีกแล้วนะ แต่คุณไว้ครับ ห้ามเอาเครื่องดื่มขึ้นไปกินบนรถบัสของฉันนะ อะไรจะหยุดไม่ให้พวกเขาเอาของขึ้นไปกินบนรถได้สักทีนะ แต่จริงๆแล้วหมวกของเขาก็มีสไตล์อยู่นะ แอบบี้ ผมของเธอสวยมากเลย ใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องอาย เต็มที่ไปเลยจ้า ทุกคนมีความพิเศษในตัวเองอยู่แล้วเลยนะ ทุกคนมีสไตล์ของตัวเองอยู่แล้ว เธอน่าจะไปเดินแฟชั่นที่ปารีสหน่อยนะ แอบบี้ อะไรอยู่บนหัวเธอ เดี๋ยวนายก็ได้ดูแล้วล่ะ รอแป๊บนะ มันเปิดยากมากเลย ช่วยถือหน่อยสิ นี่มันโค้กเหรอ ขอกินบ้างได้ไหมอ่ะ โอ้หอคอยนี้มันควบคุมยากกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย โอ้โอ้ไม่นะ คุณไว้มาแล้ว แอบบี้ เธอนี่กล้าดียังไงนะ ฉันเชื่อเธอเสมอเลยนะ แอบบี้อย่าเอียงหัวสิ ฉันเปิดฝาไม่ได้อะ อู้หนุ่มน้อย ทำไมนายแต่งตัวแบบนั้นล่ะ นี่คือชุดการแสดงที่โรงเรียนของผมเองนะครับ ผมได้เล่นเป็นนินจาด้วยนะ หมวกนี่น่าสนใจมากเลย ระวังหน่อยนะครับคุณไว้ ผมเนี่ยรักใน character ของผมมากเลยครับ ยังไงฉันก็ต้องตรวจอยู่ดีนั่นแหละ งั้นก็ลองดูสิครับ คุณไว้เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้งานของเขาสมบูรณ์แบบ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เรเขาจะชนะไปนะ ฉันต้องกลับไปเรียนแอโรบิกใหม่แล้วล่ะ โอ้ กลิ่นหอมมาจากไหนกันเนี่ย นี่มันน้ำหอมพิซซ่าของผมเองครับ นี่ไงครับ ว้าว กลิ่นเหมือนมื้อค่ำที่ฉันชอบเลย คุณเก็บไว้เลยก็ได้นะครับ จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ นี่มันเจ๋งมากเลยล่ะ ฉันชอบหน้าไส้กรอกมากเลย นี่เร เกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ มันเป็นวิธีการแอบเอาขนมผ่านคุณไว้มาน่ะ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะ work ด้วยแหละ อืม สงสัยเธอคงทำได้แค่ฝันแล้วล่ะ น้ำหอมพิซซ่านี่ทำให้ฉันหิวมากเลย นี่เอามาแบ่งกันเลยนะ ไม่นะนี่มันพิซซ่าของฉัน ใช่แล้วล่ะเอ้ยฉันหิวมากเลย ว้าว ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าการขอพรครั้งนี้จะเป็นจริงด้วย นี่เลยเวทมนต์ มาพอดีเลย ขอบคุณมากเลยนะจักรวาล เรียบร้อย พิซซ่าไปที่ชอบที่ชอบแล้วล่ะ นี่มันความผิดของเธอเลยนะ เร แล้วนายพร้อมหรือยัง ครับ ตรวจได้เลยครับ นี่ไงล่ะของต้องสงสัย ในนี้มีอะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลตงั้นเหรอ แอบบี้ ช่วยซ่อนเยลลี่ให้ฉันทีสิ นะได้โปรด เจน ฉันว่ามันคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะ นะจ๊ะ โอเค โอเค เห็นกับความเป็นเพื่อนของเรานะ แหมแหมไหนดูซิว่าเธอมีอะไรมาบ้าง ไม่มีเลยเหรอ เยี่ยมมากเลยเจน ใครคนต่อไปจ๊ะ ไหนดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าเธอ ปลาพวกนี้มันทำให้ฉันรู้สึกคุ้นๆนะ นี่มันขนมนี่นะ โอ้ไม่นะ พวกเราต้องคิดแผนใหม่กันแล้วล่ะ ใช่แล้วเรามี pop tube นี่นะ ไอเดียเยี่ยมไปเลยละเร เทใส่เข้าไปข้างในนั้นเลย ฉันก็ว่างั้นแหละ เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งผ่อนคลาย แถมขนมของพวกเรายังปลอดภัยอีกด้วย ทุกคนมันต้อง work แน่นอน เด็กๆกับขนมเนี่ยเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้เลยล่ะ พวกเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะแอบเอาขนมขึ้นไปกินบนรถ ยิ่งมี pop tube เยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีขนมเยอะขึ้นเท่านั้น และยิ่งมีขนมเยอะๆ เราก็จะยิ่งมีความสุขมากเลย โอเคถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ฉันต้องตรวจทุกอย่างหน่อยแล้วไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับแค่เครื่องประดับนะครับ นายบอกว่าเครื่องประดับงั้นเหรอฮะ ฉันรู้นะว่านายทำอะไรอยู่ ได้โปรดอย่าเลยนะครับ ดูเหมือนว่าแผนของพวกเราจะล้มเหลวแล้วล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วมันไม่ง่ายหรอกนะที่จะมาหลอกฉันน่ะฉันทำงานนี้มาตั้งนานแล้วฉันน่ะเห็นมาเยอะ สวัสดีค่ะคุณไว้หวัดดีจ้ะเจนโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะหนูเจ็บมากเลยค่ะหนูเดินสะดุดน้องแมวล้มอะค่ะฉันว่าแขนข้างนี้ของเธอดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะงั้นฉันต้องตรวจดูหน่อยแล้วเฝือกนี้มันจะทำให้แขนของเธอยาวขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้วล่ะคุณไว้เขามืออาชีพมากเลยไม่มีนักเรียนคนไหนผ่านไปโดยไม่โดนเขาตรวจได้หรอกทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะไม่นะคะคุณไว้แขนหนูจริงๆนะคะอืมไหนมาดูหน่อยสิ ดูเหมือนจะมีขนมอยู่เต็มเลยนะมันใส่เข้าไปข้างในนี้หมดได้ยังไงกันเนี่ย คุณนี่โหดมากเลยนะคะตอนที่เธอโตขึ้นเดี๋ยวเธอต้องมาขอบคุณฉันเองแหละ มีเหลืออะไรแล้วเหรอเนี่ย โอ้ฉันบอกว่าห้ามเอาขนมเข้าไปไงงำงำงำ <laughs> สวัสดีค่ะคุณไว้สวัสดีจ้ะเจนนี่คือเคสตุ๊กตาตัวโปรดของหนูเองค่ะน่ารักมากเลยเนาะ ขึ้นรถได้เลยจ้ะเจน แผนฉัน work ด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ในที่สุดก็ได้กินขนมระหว่างทางไปโรงเรียนสักที โอเคเรเราต้องตรวจกันก่อนนะได้เลยครับคุณไว้ แม่นี่มันอะไรกันเนี่ยเนี่ยยาอมแก้เจ็บคอนะครับผมเจ็บคอมากเลย <coughs> โอ้ฉันก็มีเหมือนกันมันน่าจะช่วยนายได้นะ โอ้ไม่นะฉันไม่รอดแน่เลย ฉันต้องทำลายหลักฐานก่อนแล้ว น่าเสียดายจังแต่อย่างน้อยคุณไว้ก็น่าจะไม่เห็นนะฉันต้องเจอปัญหาแน่นอนเลยอะ เรฉันเอามาให้นายแล้วล่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยเรนี่มันน่าอายมากเลยอะมันไม่ใช่ของผมนะครับ เจดสวัสดีจ้ะสาวๆดูซิว่าฉันเจออะไรด้วยเดี๋ยวฉันจะแกล้งเป็นคนขับแล้วยกเลิกกฎทุกอย่างเองนะ เป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆเลยฉันว่าต้อง work แน่นอน ขอให้ฉันโชคดีแล้วกัน อรุณสวัสดิ์นะเพื่อนร่วมงานวันนี้ฉันมาเข้าเวรแทนนาย หัวหน้าเขาบอกให้นายไปพักได้แล้วอ่ะ เจ๋งไปเลยขอบคุณมากเลยนะพวกสุดท้ายก็ได้พักสักทีนี่แจ็คลินแอบบี้มาเร็ว <laughs> คุณไว้เขาอ่อนมากเลยนะเร็วเข้าพวกเรามาหาของอร่อยๆกินกันดีกว่า แบบนี้จะไปต้องการอะไรอีกแล้วแจ็คลินรับเลยนะใช่แล้วล่ะหวังว่าคุณไว้จะไม่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้นะ วันหยุดของฉันโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ลืมเอากุญแจให้เพื่อนร่วมงานของฉันน่ะแล้วแบบนี้เขาจะขับรถไปส่งเด็กๆที่บ้านได้ยังไงล่ะฉันต้องกลับไปก่อนแล้วนี่เพื่อนฉันลืมเอากุญแจมาให้อ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยพวกเธอทำอะไรกับรถบัสของฉันน่ะ นิสัยพวกเธอไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เรียบร้อย พวกเราโดนจับได้แล้วล่ะ พวกเธอรู้อะไรไหมฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอเป็นคนแบบเนี้ย รีบทำความสะอาดรถบัสเลยนะ ทำให้สะอาดวิบวับเลยด้วย ดูเหมือนว่าแผนการคนขับตัวปลอมจะล้มเหลวนะ สงสัยเด็กๆจะไม่เหลืออะไรให้กินแล้วล่ะ พวกเราทำเสร็จแล้วค่ะคุณไว้ งั้นเหรอ แหมเพื่อขนมสุดโปรดของพวกเรา เราก็พร้อมจะทำทุกอย่างอยู่แล้ว คุณจะเอาขนมสุดโปรดของคุณขึ้นไปบนรถของคุณไว้ได้ยังไงหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน